6 ปัจจัยเสี่ยงที่จะนำไปสู่การเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมาฟังกันนะครับ สาเหตุที่1นะครับเกิดจากการที่เรามีน้ำหนักตัวมากเกินไปนะครับ การโดยเฉพาะคนที่มีอ้วนลงพุงนะครับ มีภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยจะทำให้หลังเราแอ่นนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวบริเวณเอวช่วงกลางหลังเนี่ยนะครับจะรับน้ำหนักตัวมากเกินไปทำให้กระดูกนะครับเกิดการผิดรูปได้นะครับ อย่างที่2นะครับการยกหรือว่าการแบกของหนักๆนะครับ เวลาที่เราแบกของหนักๆเนี่ยนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหลังเนี่ยนะครับทำงานหนักนะครับแทนที่เราจะใช้กล้ามเนื้อขาหรือว่าเข่านะครับก็จะทำให้หลังเนี่ยนะครับรับน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่3นะครับการใช้งานผิดท่าหรือว่าการเอี้ยวตัวผิดจังหวะการยกของผิดจังหวะนะครับโดยไม่ได้ระมัดระวังแบบนี้นะครับจะทำให้เกิดการเคล็ดขัดยอกได้นะครับคุณควรมีท่านะครับในการที่จะยกของนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อหลังโดยตรงนะครับอาจจะต้องมีการย่อเข่าย่อขาลงมาช่วยเพื่อเป็นการเฉลี่ยน้ำหนักนั่นเองนะครับอย่างที่4นะครับการสูบบุหรี่จัดนะครับจะทำให้ออกซิเจนนะครับเข้าไปเลี้ยงนะครับกระดูกสันหลังได้ไม่ดีนะครับทำให้กระดูกมีความยืดหยุ่นน้อยนะครับแล้วก็เกิดภาวะความเสื่อมได้ง่ายนะครับอย่างที่5นะครับเกิดขาดการออกกำลังกายนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อฝ่อลีบนะครับแล้วก็จะทำให้กระดูกนะครับได้รับการบาดเจ็บมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับอย่างที่6นะครับอายุที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นธรรมดานะครับเป็นโรคของความเสื่อมเมื่ออายุเราเพิ่มมากขึ้นการใช้งานนะครับของกระดูกมานานมากขึ้นก็จะทำให้เกิดภาวะความเสื่อมเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดนะครับที่รู้แล้วนะครับว่าเราจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้ควรมีการระมัดระวังนะครับในการดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็หากใครที่มีอาการไปแล้วนะครับสามารถโทรเข้ามาขอรับคำปรึกษาได้เลยนะครับสวัสดีครับ